ครับคนภูสิงห์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับก็ยังอยู่ในช่วงที่เพิ่นโศกเศร้าอยู่เด้
ผม ครับ
เพราะว่าพอเพิ่นเสีย
เพิ่งเสีย
นะครับผู้วัดป่า
อืม
อืม
ที่เฮาเคยไปเอาเหล็กเพิ่นได้เสียไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็จัดงานศพหาแต่แล้วเนาะ
ครับ
นะครับ มามื้อนี้สิพามาตามเลข
อืม
สูตรคำนวณ
ค่ะ
ครับผม
เลขวิ่งของเพิ่น
ครับ
อืม
โอ้ตั้งแต่เพิ่นให้เลข392มา
อืม
เลขวิ่งยังบ่ทันได้หลุด
ครับ
ครับ
โอ้จากเดือนผ่าน เข้าตลอดเลยนะครับ แต่ว่าเลขสูตรนี่แม่น เลขวิ่งนะโดยเฉพาะเลขวิ่งแต่ว่าเรื่องของการจับคู่
ครับ
ก็ยัง
ยังอยู่ <chuckles>
มีเขามีรุดเนาะคนผู้สิงห์เนาะ
ครับ ครับ
นะครับงวดที่แล้วได้หยังก็
ได้2กับ6
2 กับ 6เลขมันออก61กับ69
ครับ ครับ
เพิ่นจับคู่ให้นำได้แม่นบ่
ครับ
จับคู่ให้
อัน60กับ69
60 กับ 69ตัว2นั่นคือ
ครับ ครับ 20กับ29ครับผม
20กับ29
ครับ
โอ้ปรากฏว่า69ที่จับคู่ให้ ตรงๆเลย
ครับ
โอ้นะครับ แม่นของแท้เนาะ ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นว่าแม่นซ้ำเปิดแท่งเด้
เก้า
<laughs> นะครับ ก็เป็น สูตรคำนวณเนาะเลขออกปุ๊บคำนวณให้เลย
ครับ
นะครับงวดนี้ก็สิมาปล่อยต่องวด
อ๋ออันนี้เป็นสูตรคำนวณ
ครับ
วันที่1พฤศจิกายน68เนาะ
ครับผม
นะครับ
สำหรับเลขวิ่งก่อนเนาะ
เอาเลขวิ่งก่อนนะครับ
เลขคำนวณเพิ่น
นะครับ คำนวณเรียบร้อยแล้วแม่นปะ
ครับ
ตัวใด
เลขวิ่งก็มี0กับ3ครับ
0 กับ3
0 กับ 3
ครับ มาเห็นแท้ครับงวดนี้ตัวหนึ่งครับผมบนรางเนาะครับ
0 กับ 3เห็นแท้ตัวหนึ่ง
มาเห็นแท้บ่แน่ไดอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
งวดที่แล้ว6นี่เข้าทั้ง61ทั้ง69 69 96เนาะ
ครับผม
0 กับ 3นี่เน้นตัวใดเนาะค่ะ
เน้น3ครับผม
เน้น3
ครับ
ค่ะเน้น
เน้น3 เนาะ
3 วิ่ง เน้น 3
ครับ ก็มี06 07 36 37ครับผม ผมมัก36กับ37ครับผมงวดนี้
จับคู่
ครับจับคู่06 07
06 แล้วก็ 07 แล้วก็
ครับ 36 37ครับผม
36 กับ 37จับคู่ 0 นะครับ ก็มี 06 และก็ 07 นะครับจับคู่
ครับ
3 นะครับ ก็คือ 36 37 เนาะนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าใครจะเอา 3 ตัวก็จังได้ก็
ได้เขียนไว้บ่ครับคุณ
076
ครับ
ภูสิงห์โอ้เขียนไว้อยู่นี่เด้ เลขศูนย์วิ่งให้วิ่งศูนย์กับวิ่งสาม
ครับ
เน้นๆก็คือให้วิ่งสามเนาะ
ครับ
ก็มี36 37 06 07อ่ะสำหรับเลขสูตรคำนวณเนาะของคนภูสิงห์
ครับ ครับ
นะครับ
อันผมมักนี่เนาะครับ
ครับ
36กับ37ครับผมเน้น
สาม
363
37ครับผม
สามหกสามเจ็ดก็คือ
เน้น
ครับ
เน้นที่ตัวล่างนะครับ
ครับ
36 37เน้นคือ3เด้อเลขวิ่ง
ครับ
สูตรคำนวณเนาะ
ครับ
สูตรคำนวณเพิ่น
ส่วนมาก จะเข้าสองตัวใช่ไหม สองตัวนี้มาแน่เนาะสองตัวแน่ๆเลย
เรื่องเลขวิ่งบ่เคยแพ้ไผคือเข้ามาตลอดเนาะคนภูสิงห์เนาะเข้ามาตลอดปีก็ว่าได้
ครับยังบ่ทันหลุดเด้อครับพี่น้องเลขวิ่งนี่
เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณเนาะ
ปีหนึ่ง
อันนี้ผ่านมาปีกว่าเลยครับ
ปีกว่าบ่เคยหลุด
ครับ
โอ
ไม่เคยห้ลุด
ไม่เคยหลุด
ปีกว่า
ปีหนึ่ง
0 0กับ3เนาะงวดนี้ครับ
03ปีหนึ่งบ่เคยหลุด
มักสาม
ครับ
สูตรคำนวณเด้อค่ะ สูตรคำนวณ
ครับ
จำนวน
รอบประจัดมากกะตามเนาะค่ะเนาะเป็น
หยุดเนาะ
หนึ่ง
แนวทางเด้อค่ะ
พฤศจิกา 66
อ่ะคนภูสิงห์ไหวผมเนี่ย
เงี้ย
เขามาแล้ว เขา